ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม World of Warships แต่ว่าไม่ได้จะมาเล่นเรือหรือมารีวิวเรืออะไรนะ เพียงแต่ว่าในวันนี้เนี่ยมี เพื่อนๆเขาแนะนำมาว่าอยากจะให้เราลองทำคลิปสอนเกี่ยวกับพวก ผู้การเรือระบบผู้การการอัพ skill ของเรือแต่ละสาย ว่ามันเป็นยังไง โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลย และหน้าจอ interface ทางขวามือเราเนี่ยก็จะเห็นผู้บังคับบัญชาการอยู่นั่นเองหรือผู้การของเรา แล้วก็กดเข้าไปเลย อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่า ผู้การเรือเนี่ยมันแบ่งกันเป็นของเป็นชาตินะ เพราะงั้นเนี่ยผู้การเรือของชาติ สมมติว่าของผมมันเป็นอังกฤษ แต่ว่าผมอยากให้มันไปอยู่ญี่ปุ่น อยากไปอยู่สหรัฐอะไรเงี้ยมันทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าผู้การเรืออังกฤษก็ต้องอยู่ประจำการให้กับเรือเกาะอังกฤษนั่นเอง ไม่สามารถโอนย้ายสัญชาติหรือเปลี่ยนแปลง อะไรแบบนั้นได้ โอเค แล้วอย่างที่สองเราจะเห็นว่า ในหน้า interface เนี่ยมันจะมี ตามนี้เลย และปุ่มตรงนี้ก็จะมีการส่งไปยังกำลังสำรอง เดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่า กดไปแล้วมันจะเป็นยังไง และส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ มันจะมีเครื่องหมายบวก แล้วก็เป็นหลอด EXP ของผู้การนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลำดับขั้นลำดับชั้น ว่ามี skill ทั้งหมดกี่ point อย่างอันนี้ของผมมี 19 point ซึ่งก็เอามาอัพ skill ในส่วนของตรงนี้ โอเค ถ้าเกิดเรากดบวกอัพไป มันก็จะถามว่าเราจะเพิ่มระดับเป็นผู้การเป็น 20 point เนี่ย เรามีอยู่เท่าไหร่แล้วเราขาดเหลือเท่าไหร่ อันนี้ผมจะไปลำดับ ที่ 20 มันขาดอยู่ประมาณ 32,000 ถ้าผมกดมันก็จะเป็นที่ 20 เลย โอเค ถามว่ามันเอามาจากไหน ก็คือผู้การชั้นยอดที่อยู่ตรงนี้ ก็คือทางขวาบน มุมขวาบนนั่นเอง ถามว่าผู้การชั้นยอดเนี่ยเอามาจากไหน ก็คือเอามาจาก การเล่น เรือที่มีผู้การที่เป็น skill max แล้ว คือ skill max สมัยก่อนมันจะอยู่ที่ 19 point ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าพอมีการอัพ patch อะไรขึ้นมา มันก็เลย ไปที่ 21 เพราะงั้นเนี่ย เราต้องเก็บ skill ตรงนี้ให้ได้ 21 แล้วเราก็เล่นเรือลำนั้น เล่นผู้การลำนั้น เราถึงจะได้ EXP มา แล้วมันจะแปลงมาเป็น ค่าประสบการณ์ผู้บังคับบัญชาชั้นยอดนั่นเอง แล้วเราสามารถเอาค่าประสบการณ์ตรงเนี้ย ไปอัพให้กับ ผู้การเรือ ของประเทศไหนก็ได้ ที่เรามี อย่างเช่นผมจะเอาไปอัพ ของโซเวียตของอเมริกาก็ได้ แม้ว่าคุณจะเล่นมาจากเรือของอังกฤษก็ตาม โอเค อีกอย่างที่สองเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเรา เล่นเรือสมมุติว่าเราเล่นเรือ tier 9แล้ว เราเก็บ EXP อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็วิจัยเรือ tier 10เรียบร้อย แต่ว่าเราจำเป็นไหมที่ต้องหาผู้การมาใหม่เพื่อประจำเรือ tier 10มันไม่จำเป็นนะ คือเราสามารถที่จะ เอาผู้การจากเรือ tier 9เนี่ยไปใส่เรือ tier 10ได้ สามารถ โอนไปประจำการได้ แต่ว่าเรือ tier 9ก็จะไม่มีใครประจำการเหมือนกัน โอเค ถามว่าทำยังไง อันนี้ผมก็จะมาจำลองให้ดู อย่างของผมเนี่ยจูดแลนด์ก็เป็น เรือพิฆาต tier 9แล้วก็มีผู้บังคับบัญชา เรียบร้อย แล้วผมก็ได้วิจัยเรือ พิฆาต tier 10เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะเอาผู้บังคับบัญชาเนี่ย ไปเรือ tier 10อย่างแรกเลย เราก็ต้องกดไปที่กำลังสำรองก่อน หรือก็คือส่งตัวผู้การคนเนี้ย ไปที่กำลังสำรอง โอเค เรากดเลย พอเรากดไปปุ๊บ มันก็จะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา ฝั่งทางซ้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นกำลังสำรอง หรือก็คือ ผู้การที่เรามี ก็จะมีที่ผมเพิ่งกดส่งไปกำลังสำรอง แล้วก็คนอื่นๆ อีก ตามนี้ ส่วนทางนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้การที่อยู่ประจำเรือของชาติอังกฤษของเรานั่นเอง ก็จะมี Thunderer ใช่ไหม Thunderer Lightning Minotaur Audacious ตามนี้เลย แล้วก็ ตัวเลข skill point ต่างๆของเรา ทีนี้ถามว่า เราจะสามารถเรียกคืน ผู้บัญชาการกลับคืนใส่เรือ ลำก่อนหน้านั้นไหม ก็ได้เหมือนกัน แต่เราต้องดูว่าเนี่ยอย่างผู้การลำเนี่ยเขาก็มาจากเรือจูดแลนด์อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ลำนี้ก็มาจากจูดแลนด์ ผู้การคนนี้ แต่ว่าคนนี้เนี่ยมาจากเรือดาร์ลิง ถ้าเราไปกด เอาคนนี้มาเข้าประจำการเรือจูดแลนด์เนี่ยเราต้องฝึกใหม่นะ ไม่งั้นเนี่ย skill ต่างๆที่เราอัพมา มันจะเท่ากับว่าเราไม่ได้อัพ skill นั้นมาเลย ถ้าเกิดว่าเรากดเรียกคืน ผู้การคนเดิมก็จะกลับมาที่เรือลำนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปสาธิตในเรื่องของเปลี่ยนผู้การเป็นเรือ tier 10ในเมื่อเราส่งผู้การไปที่กำลังสำรองแล้วเรียบร้อยเขาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็ไปที่เรือ tier 10ของเราเลย ก็จะเป็น ดาริ่งเนาะ สมมติ แต่ว่า เราเอาไปใส่เรือลำอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นผู้การเรือจากอังกฤษที่ผมเล่นเมื่อกี้ จะเอาไปใส่เรือประจันบานก็ได้ แต่ว่า skill เนี่ยเราก็ต้องรีกดรีสายแล้วก็อัพใหม่นั่นเอง แต่นี้เรา มาในสายเรือพิฆาตอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องอัพใหม่ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องได้ใช้เหมือนกัน แล้วตอนนี้ผมมาที่เรือไดลิ่งเรียบร้อย ซึ่ง ก็ยังไม่มีผู้การไม่มีอะไร ถ้าเรากด เอามาจากเรือจูดแลนด์ พอเรากดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี เรื่องของการให้ฝึก ถ้าเกิดว่าเราจ่ายด้วย 500 ทองเนี่ย ก็คือเราสามารถใช้ skill ได้ทันทีเลย ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปนั่งเล่นนั่งเก็บใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราจ่ายด้วย แถวที่2 หรือผู้การชั้นยอด ถ้าเกิดว่ามีก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ไม่ต้องเก็บใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินแล้วก็ ไม่มี EXP ของผู้การชั้นยอด ก็กดอันนี้ได้สายฟรีเหมือนกัน แต่ว่าคุณจะต้องนั่งเล่นเก็บ EXP ถึง 125,000 เลย ไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้ skill ที่อัพมาได้นั่นเอง โอเค ตอนนี้แต่ว่าผมจะไม่ได้กด เอานะ เพราะว่าผมมีผู้การประจำเรือแต่ละลำอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเอาผู้การไปใส่คืนก่อน และในส่วนข้อที่2หรือก็คือ ในแต่ละสายเนี่ย เราควรอัพ skill แบบไหน ผมก็ อย่างที่เรารู้ว่าในเกมเนี่ยมันมีทั้งหมด 4 เรือ 4 ประเภทเนาะ มีเรือพิฆาต มีเรือประจันบาน มีเรือลาดตระเวน มีเรือบรรทุกเครื่องบิน ยังไม่นับเรือดำน้ำที่กำลังจะมานะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน เอาเป็นว่าเราเอา4อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เรามาเริ่มที่เรือพิฆาตก่อนเลยก็แล้วกัน ในเรือพิฆาตเนี่ยหลักๆแล้วผมจะเน้น basic พื้นฐานเลยก็คือ 10 point แรก 10 point แรกนี่คือเก็บง่ายๆสุดละ แล้วก็เหมาะสำหรับที่จะต้องอัพแบบเร่งด่วนก่อนชาวบ้านเขาเลย อันนี้คือสำหรับเรือพิฆาตผมก็จะอัพเป็นนี่นะ การซ่อมบำรุงเชิงป้องกัน ถามว่าทำไมถึงอัพอันนี้ ก็คือเราจะได้ลดความเสี่ยงที่ป้อมปืนหลักท่อตอร์ปิโด เฟืองเลี้ยว เครื่องยนต์เนี่ย ให้มันยังสามารถใช้งานได้นะ หรือก็คือ ลดโอกาสให้มันเสียหายลง 30% ในแถวที่2เนี่ย ก็จะเป็นการยืนยันครั้งสุดท้าย อันนี้ถามว่าจำเป็นสำหรับเรือพิฆาตไหม ผมว่าจำเป็นนะ จำเป็นมากด้วย เพราะว่า ถ้าเกิดเรือพิฆาตเราถูกตรวจเจอเนี่ย โอกาสที่เขาจะยิงมาเนี่ยก็มีสูง เพราะว่าเขาชอบเก็บเรือพิฆาตกันตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ายิงโดรนมาหรืออะไรมาอย่างเงี้ย เครื่องยนต์พังพวงมาลัยเสีย เราจะไม่สามารถบังคับเครื่องหรือว่าเลี้ยวอะไรได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าพวงมาลัยค้างมันก็จะเลี้ยววนอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่า เรือจะซ่อมเสร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเราอัพ skill เนี่ย มันจะสามารถช่วยให้ แม้ว่าเครื่องยนต์พังหรือว่าพวงมาลัยเสียเนี่ย มันจะยังสามารถให้เราเนี่ยบังคับทิศทางบังคับ เครื่องยนต์อะไรได้ต่อไปอยู่ จะไม่เสียหายอะไรแบบนั้น ก็คือมันจะไม่พังไม่ค้างนั่นเอง และอันที่3ที่ผมอยากจะอัพเลยก็คือเนี่ยผู้เชี่ยวชาญการเอาตัวรอด อันนี้ก็ถือว่าจำเป็นมากสำหรับเรือพิฆาตในเซิร์ฟ มหาโหดแบบนี้ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มเลือด 350 ต่อ tier นะ แล้วก็คูณไปสมมติ tier 10 อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามี skill นี้มันก็จะเพิ่มเลือดไป 3,500 คูณไปเลย tier 10 โอเค อันนี้ไม่มีอะไรมาก basic เลย และสุดท้ายแน่นอนต้องมีพลาง แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเรือพิฆาตบางชาติที่ กด อัพพลางไปแล้วไม่ค่อยเหมาะก็มี อย่างเช่น ของโซเวียตอย่างเงี้ย พวกคาบาลอฟพวกอะไรแบบนั้นอ่ะ คือค่าพลางมันแย่อยู่แล้วกดอัพไปมันก็ลดมานิดหน่อยมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเยอะ แต่ถามว่าช่วยอะไรไหมมันก็ช่วยแหละ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นกับเยอะมากมายอะไร ส่วนพวกที่เหลือเนี่ยเราจะไปอัพเป็น อะไรก็ได้มันแล้วแต่สายของแต่ละประเทศอีก อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นอัพ เลือดสูบฉีด หรือ reload ต่อไว หรือติดไฟถ้าสายปืนก็อัพติดไฟอย่างเงี้ยแล้วก็อัพ ผู้เชี่ยวชาญของหมู่ปืนหลัก แล้วก็คือลด เวลาบรรจุชุดปืนหลักลง -5 ความเสียหายต่อต้านอากาศยานก็บวกอีก 10% อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ทำให้เราบวกกันกับเรือพิฆาตหรือ เรือลำอื่นๆได้โอเคอยู่ นอกนั้นมันก็แล้วแต่สายเลยถ้าเป็นสายตอร์ปิโดก็อาจจะอัพเป็นอันนี้ ความเร็วตอร์ปิโดบวก 5% อะไรแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เวลาการบรรจุตอร์ปิโด -10 อันนี้สำหรับกรณีที่เป็นสายตอร์ปิโดถ้าสายปืนก็จะเป็นพวกนี้ ถ้าเป็นเรือ พิฆาตเยอรมันก็จะเป็น พวกนี้อีก ความเสียหายของกระสุนเจาะเกราะหมู่ปืนหลักบวก 7.5% อย่างที่เรารู้ว่าเยอรมันมันก็ ดีเรื่อง damage กระสุนเจาะเกราะมันก็ควรอัพอันนี้มันก็กึ่งๆสายปืนเลย แต่อาจจะไม่เน้นต่อ ถ้าญี่ปุ่นก็ไปเน้นต่ออย่างเงี้ย เพราะงั้นมันก็แล้วแต่ประเทศแล้วแต่ ของเรือประเภทเรือด้วยเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรือลาดตระเวน เอา เรือลาดตระเวนแล้วกันเนาะ มอสควาแล้วกัน ในเรือลาดตระเวนเนี่ย ผมก็จะอัพ อย่างแรกเลย ก็คือหันป้อมปืน หรือบางคนอาจจะอัพเป็น พลบรรจุกระสุนก็ได้ ก็คือเวลาเปลี่ยนกระสุนเนี่ย สมมุติว่าเราโหลดกระสุนลงไปเต็มแล้ว แต่ว่า เรายังไม่ยิง พอเรากดเปลี่ยนกระสุนเป็นกระสุนเจาะเกราะแบบเนี้ย เวลาที่เราบรรจุสมมุตินะ 15 วิ มันก็จะเหลืออยู่ 7.5 วินาที มันก็จะลดไปครึ่งหนึ่งหรือก็คือ 50% นั่นเอง แต่ผมว่าผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนมากก็ยิงทิ้งแล้วก็เปลี่ยน ยิงทิ้งแล้วก็เปลี่ยนอะไรแบบนี้ไปเลย อย่างที่สอง ผมก็จะเป็นติดไฟ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า อย่างน้อยมันบวก 1% ก็ยังดีนะ แต่บางทีก็ไปอัพ แล้วแต่สายเหมือนกัน ส่วนนี้ก็เป้าหมายสำคัญหรือก็คือเวลามีใครเล็งเราแต่ยังไม่ยิง เวลาเขาเล็งเนี่ยมันก็จะขึ้นจำนวนว่ามีคนเล็งเรือของเรากี่ลำ แล้วเราควรจะหลบตอนไหน อะไรแบบนี้ สมมติว่าคุณกำลังยิงเพลินๆอยู่ มันยังไม่ขึ้นสัญญาณเตือนว่ามีคนเล็ง คุณก็เปิดข้างยิงหรืออะไรได้สบาย แต่พอมันขึ้นสัญญาณเตือนปุ๊บว่ามีคนเล็งคุณแล้วนะ เราก็จะได้รู้ตัวว่าเอ้ย มีคนกำลังจะยิงเรา เราก็ มองหาและใครแล้วก็เตรียมหลบได้ แต่ถ้าคนเซียนๆหน่อยหรือว่า ระแวงแบบมองส่องดูสแกนสถานการณ์ตลอดอะไรแบบนี้มันก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน แต่นี้ผมก็อัพไปเล่นๆอย่างนั้นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก โอเค แล้วก็จะมีเลือดสูบฉีดแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็จะมี พรางด้วย เพราะว่า เป็นเรือลาดตระเวนเนี่ย มันก็ต้องเข้าไปอยู่ในระดับแนว กึ่งกลางอ่ะ บางทีก็ไปแนวหน้า แนวกลาง แนวหลังมันก็บางช่วงแหละ บางครั้ง แต่ส่วนมากจะอยู่แนวกลางกันคอย support ให้กับ เรือพิฆาต แต่ถ้าเกิดว่าเรามีค่าพรางที่มันแย่เอามากๆเลยเนี่ย เราไปเจอ เรือพิฆาตเขา spot หรืออะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะโดน เรือประจันบานฝั่งนู้นเขายิงเก็บยิงอะไรได้ เพราะงั้นเนี่ยบางทีเราพรางไปแล้ว ปล่อยให้เรือพิฆาตเขานำหน้าไปสักช่วงหนึ่ง พอที่จะ นำหน้าให้เรา spot ให้เราได้หน่อย เราจะได้ยิงช่วยเขาได้ อย่างนี้ผมก็มาอัพเป็นกระสุนการ เจาะเกราะหนัก แล้วก็คือเพิ่มความเสียหายของกระสุน เจาะเกราะนั่นเองบวก 5% อันนี้ก็เหมาะกับ เรือลาดตระเวนเยอรมันเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวก ญี่ปุ่น มันก็อัพไม่ทิ้งกันมากนะ ก็อัพหันป้อมปืน ติดไฟ เลือดสูบฉีด พราง แล้วก็อาจจะไปเป็น อย่างอื่น เพราะว่าเลือดเดี๋ยวนี้เลือดมันน้อยอาจจะเป็นอัพเลือด ไม่ก็ไปเพิ่ม AA แต่ผมว่า AA ไม่ค่อยเหมาะ แต่ไปเอานี้ดีกว่าเป้าหมายสำคัญสำหรับญี่ปุ่นนะ โอเคหลักๆของเรือลาดตระเวนผมก็จะเป็นนี่เลย หันป้อมปืนไฟเลือดสูบฉีดและก็พลางนั่นเอง โอเคต่อไปเราไปเรือประจันบาน เอาเป็น ยามาโตะแล้วกันไหนยามาโตะผมอยู่ไหนเนี่ย อ้าวยามาโตะหายอ๋อนี่ โอเค ในยามาโตะเนี่ย แน่นอนว่าเรือประจันบาน มันจะต้องทำหน้าที่แท้ง หน้าที่ดัน หน้าที่รับ damage เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่สำหรับผมนะสิ่งที่ต้องอัพเลยก็คือ ทำยังไงให้ตัวเองถึก ถึกแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ด้วยตัวเอง ผมก็จะอัพเป็น อันนี้มันก็จะมีการซ่อมบำรุงเชิงป้องกันนะ หรือก็คือโอกาสเสี่ยงที่ชิ้นส่วนเนี่ยจะใช้งานไม่ได้ เวลาเรายิงโดนยิงมาอาจจะมีปืนพังบ้างเครื่องพัง อะไรแบบนี้ฟันเฟืองเลี้ยวอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะลดโอกาสนี้ไปทำให้เราตัดปัญหาเรื่องหงุดหงิดกวนใจไป อย่างที่สอง หันป้อมปืน แน่นอนอยู่แล้ว ยิ่งเรา ใส่พวก อุปกรณ์ส่วนเสริมที่เป็น ลดเวลาการบรรจุแล้วเนี่ยมันจะหันป้อมปืนช้ากว่าเดิมแล้วยิ่งยามาโตะยิ่งไปใส่นะยิ่งช้าอันนี้ยิ่งจำเป็นมากเลย ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็หาผู้การที่มีดาว สีเขียว ตรง skill หันป้อมปืนจะดีมาก เดิมๆผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะเดี๋ยวหาเดิมๆก่อน อันนี้ เดิมๆของมันอยู่ที่ 20% แต่ถ้ามีดาว มันจะอยู่ที่ 25% นั่นเอง และแน่นอน ที่ขาดไม่ได้เลยคือเลือดสูบฉีด อันนี้ก็จำเป็นเวลาโดนยิงเลือดลดก็จะ ลด เวลาโหลดของกระสุนให้เราด้วย อันต่อไปผมอัพเป็นอันนี้นะผู้เชี่ยวชาญการดับเพลิง ผมไม่ได้อัพพลาง เพราะว่าเน้น เอาตัวรอดเลยเน้นความอยู่รอด ความอึดถึกทนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าจะอัพพลางก็อัพได้เหมือนกันนะถ้าเปลี่ยนจาก skill นี้มาอัพพลาง แต่นี้ผมทะลึ่งไปอัพเล่นดูแค่นั้น อันนี้ก็จะเป็นโอกาสเสี่ยงเกิดไฟไหม้เนี่ยลบ 10% แล้วก็จำนวนของไฟที่จะติดไฟเนี่ย จะลดไป1จุดนั่นเอง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็เป็นพื้นฐานการเอาตัวรอดหรือก็คือเวลาคืนสภาพของชิ้นส่วน เวลาที่ปืนเราพัง หางเสือเสียเครื่องยนต์พังอะไรแบบเนี้ย มันก็จะซ่อมใช้เวลาซ่อมลดลง 15% เวลาดับไฟอีกลบอีก 15% และอุดรอยรั่วอีกลบอีก แล้วก็มาอัพอันนี้ ผู้เชี่ยวชาญการซ่อมแซมฉุกเฉิน นั่นก็คือ ลด 3% ให้กับการยังไงล่ะ เวลาเรากดใช้ไปแล้วใช่ไหม มันก็จะมีเวลา cooldown ของ ถังดับเพลิง หรือฮิวเลือดแบบนี้ก็จะมี cooldown อันนี้มันก็จะไปลด ให้มันสามารถไวขึ้นใช้ได้ไวขึ้น 3% มันก็ดูไม่ได้เยอะหรอกอาจจะ ลดไปประมาณ 5 วิ 10 ถึง 5 ถึง 10 วิอะไรแบบนี้ ก็ยังดีที่ใส่ไป แล้วก็อันนี้ผมมาอัพเป็นการรบประชิด อันนี้เหมาะกับสายปืนรองนะ ก็คือมันจะลด cooldown ของปืนรองลบ 10% แล้วก็ปืนหลักลบ 10% ถ้าเกิดว่า ศัตรูเนี่ยอยู่ในระยะปืนรองของเรา อันนี้จะเหมาะกันกับพวกเรือ BB ที่มีปืนรองระยะไกลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น จอร์เจีย โอไฮโอ สายพวกเยอรมัน GK ชิกิชิมะนี่ปืนรองมันก็ยิงไกลเหมือนกันนะ เนี่ยสายปืนรองเขาก็จะอัพ พวกเมนตรงนี้ แต่ถ้าเป็นปืนหลักก็จะ อัพแบบนี้แหละ แล้วก็จริงๆถ้าเป็นปืนหลักก็เอานี้ด้วยก็ได้ อันนี้เนี่ย เหมาะกับเรือประจันบานของทางโซเวียต ก็คือเวลาใช้งานของยุทธปัจจัยควบคุมความเสียหายเนี่ยบวก 10% แล้วก็จำนวนครั้งเนี่ยบวกอีก 1 เพราะว่าเรือประจันบานโซเวียตมัน
Are you all my personal dream?
ไหนล่ะ อย่างเคมลิน อย่างเงี้ยมันมีถังดับเพลิงจำกัดนั่นเอง ถังดับเพลิงรู้สึกมันจะใช้ได้
Everything you know is in your mind.
เนี่ย ใช้ได้ 4 ครั้งเท่านั้น แต่ว่ามัน cooldown ไวนะ มัน cooldown 40 วิ ต้องใช้แบบคิดอ่ะอย่าใช้แบบสุ่ม 4 สุ่ม 5 ถ้าเรากดอัพไปมันก็จะเพิ่มอีก1กลายเป็น5ครั้งนั่นเอง อันนี้เหมาะกับเรือประจันบานโซเวียต แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับฟลาวานะ เพราะว่า ฟลาวามันถังไม่จำกัดอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นสำหรับมัน โอเคครับตามนี้ เดี๋ยวเราไปดู ลำสุดท้ายนั่นก็คือ เรือบรรทุกเครื่องบิน ไหนล่ะ เอาเป็นฮาคุเรียวแล้วกัน ในส่วนของเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยผม จะเน้นสายกลางเลย
Are you
เน้นไปที่เครื่องบินเป็นหลักว่างั้น คือตัวของเรือเนี่ยผมไม่ได้เน้นเลย ไม่ได้ไปเน้นว่าตัวเรือจะต้องเพิ่ม AA หรือว่า ยังไงอะ เพิ่มการยุทธปัจจัยของเครื่องบินขับไล่ อันนี้ผมไม่อัพเลยนะ หรือว่าพางของ ตัวเรืออย่างเงี้ยไม่อัพเลย เราไปเน้นเรื่องของเครื่องบินดีกว่า เพราะว่า แน่นอนแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินมันก็ต้องเน้นเครื่องบินใช่ไหมล่ะ ผมก็จะอัพเป็นการครองอากาศ อย่างแรกเวลาคืนสภาพของเครื่องบินเนี่ยลบ 5% เวลาเครื่องบินไปโจมตีมาเสร็จ บินกลับมาถึงฐานมันก็จะมีเวลาซ่อมอะไรของมันนั่นแหละ อันนี้มันก็จะลบไป 5% นิดๆหน่อยๆลบไป แล้วก็จะมีปลาว่องไว หรือก็คือความเร็วตอร์ปิโดบวก 5% ยิ่งถ้าไปใส่พวก เรือบรรทุกเครื่องบินของเยอรมันอย่างเงี้ย พวกนั้นมันต่อเร็วแล้ว ยิ่งบวกไปเป็นเปอร์เซ็นต์อีก มันก็จะความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ แต่นี่ของญี่ปุ่นผมก็ใส่เหมือนกัน แล้วก็จริงๆที่อยากให้อัพเลยนะ เป็นอันเนี้ย ระยะทำงานของฉนวนตอร์ปิโด หรือก็คือเวลาเราจะปล่อยตอร์ปิโดอย่างเงี้ย มันจะมีระยะทำการของมันอยู่ ถ้าเราอัพ skill เนี้ย ระยะทำการมันก็จะสั้น ทำให้เราแบบ บินเข้าไปปล่อยได้ใกล้ขึ้น มีโอกาสที่จะโดนเยอะขึ้นนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้คืออันนี้เลย การปรับเสถียรศูนย์เล็ง ก็คือเวลาเราจะโจมตีเรือลำไหน อย่างเช่นเครื่องบินจรวดแบบเนี้ย เราคลิกโจมตีเสร็จปุ๊บมันจะมีเป้า ค่อยๆหุบ ไอ้นี่ก็มันจะไปช่วย ให้เป้าเนี่ยมันหุบไวขึ้นนั่นเอง โอเค 3 skill นี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือเกราะเครื่องบิน ก็คือลดความเสียหายอย่างต่อเนื่องของปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยลบ 10% อันนี้ก็เหมือนกัน ลดการความเสียหายของกระสุนระเบิด ของปืนต่อต้านอากาศยานลบ 25% แหมลดแล้วลดอีกนั่นเอง แล้วก็มีอันนี้เป็นความทนทานเครื่องบินเพิ่มขึ้น สำหรับแต่ละระดับหรือแต่ละ tier นั่นเอง ก็คือบวกอีก 25 ก็บวกไปเป็น 250 สมมติว่า
Everything you know is in your mind.
ยังไงอะ tier 1บวก 25 tier 2ก็บวกอีก 25 อะไรแบบนี้ ก็คูณไปถึง tier 10 250 โอเคครับ ตามนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว หลักๆผมก็จะเป็นแบบนี้เลย ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสายแต่ละ เรือด้วยนะ ว่าเราจะอัพอะไรแบบไหน อย่างเรือที่เน้นยิงติดไฟก็เอาติดไฟ เรือที่เน้นยิงเจาะเกาะก็เอา เจาะเกาะ อย่างเรือที่เป็นของอิตาลี เวเนเซียแบบนี้ มันก็จะมี skill เนี้ย ก็คือเพิ่มความเสียหายของกระสุนกึ่งเจาะเกราะ
Are you all my
บวกอีก 10% ไปอีก เห็นไหมว่ามันจะมีกากบาทตรงติดไฟ เพราะว่ามันอัพไม่ได้นั่นเอง อัพได้ก็แปลกแล้วเพราะว่า อิตาลีมันไม่มีเรือที่มีใช้กระสุน HE อ่ะ <laughs> มันมีกระสุนแฟบกึ่งเจาะเกราะแล้วก็กระสุนเจาะเกราะ ธรรมดาแค่นั้น โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชม หวังว่าคลิปที่อธิบายในเรื่องของ skill นี้จะช่วยให้ทุกคน เล่น World of Warships ได้สบายขึ้น เข้าใจในระบบของ skill ได้ดีขึ้น เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ